ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครอยาก ฟังเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆนะครับ ให้มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel นะครับ และคุณจะได้ไม่พลาดเพลงเพราะๆหวานๆซึ้งๆนะครับ และ เราก็สัญญานะครับว่า วาไรตี้ Channel และก็คุณยุ้ย Channel เราจะร่วมใจทำงานแล้วก็ผลิตผลงานดีๆออกมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับช่อง วาไรตี้ Channel อีกแล้ว วันนี้นะฮะผมก็จะกลับมาทำคลิปวิดีโอ เป็นคลิปวิดีโอที่ผมไม่ทำแบบนี้เลยนะครับ เป็นครั้งแรกของช่องนะฮะที่จะ มาทำอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆบ้างก็คือการจัดอันดับ การจัดของผมนี่ก็คือจะอันดับซีรีส์หรือซิทคอมนะครับที่อยู่กับเรามาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคสิบปีที่แล้วเลยนะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนเลยนะครับ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยนั้นสมัย อ่าสัก สิบปีที่แล้วก่อนที่จะมียุคอินเทอร์เน็ต แล้วก็ยุคดิจิตอลเข้ามานะครับ ยุคนั้นช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย คนไทยจะดูอะไร ซิทคอมฮะเพราะว่ายุคนั้นเป็นซิทคอมที่ ถือว่าคนไทยเนี่ยชอบมากๆ และผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบดูซิทคอมมากนะฮะเป็นซิทคอมที่ผมจะอันดับมาเอง แล้วก็รวบรวมเองนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าเออไม่ใช่ <laughs> แล้วก็มีเรื่องย่อเล็กๆในซิทคอมเรื่องนั้นๆด้วยนะครับ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะแล้วก็ผมจะรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอ่าเกิดทันซิทคอมแล้วก็ซีรีส์แต่ละเรื่องนี้หรือเปล่านะครับ เกิดทันกันไหมหรือยังไงนะครับนั่นเดี๋ยวเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังกันเลยครับอ้อเมื่อกี้นะครับ ลืมไปเลย ขอบคุณช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยแล้วกันนะครับ ที่มาอยู่ในส่วนหนึ่งของ วาไรตี้ Channel นะครับ คือ ถ้าถามว่าทำไมต้องพูดบ่อยๆคือเราต้องขอบคุณท่านบ่อยๆเขาบ่อยๆนะครับว่า เขาให้เกียรติเรานะฮะเอาเพลงมาอยู่กับช่องเรานะ แล้วก็ เอ่อเราเคยเจอกันปะพบปะกันแล้วแหละนะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะครับ เราจะ ผมสัญญานะ ถ้ามีโอกาสนะ ผมจะไปนั่งใกล้ชิดสัมภาษณ์คุณยุ้ยเลยว่า รู้สึกยังไงกับการร้องเพลงเคยชอบร้องเพลงมากนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นงั้นเดี๋ยวเจอกัน ไปดูกันเลยครับว่าซิทคอมผมคัดมามีเรื่องอะไรบ้างนะ จะโดนใจคุณผู้ชมหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
ครับก็อย่างที่ ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ เราจะมารวบรวมซิทคอม อันนี้ถือว่าถือว่า จะอันดับเลยแล้วกันนะครับ จะอันดับอ่า หนึ่งไปถึงสิบสามเลยแล้วกันเนาะว่าเรื่องไหนอะไรยังไงมาแรงที่สุดนะครับ เรื่องที่หนึ่งที่ผมจะมาแนะนำคุณผู้ชมวันนี้นะก็คือเรื่องเป็นต่อนั่นเองนะครับ เป็นต่อก็ถือว่าอยู่กับเรามาทศวรรษหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยู่กับเรามาสิบเจ็ดปีแล้ว ตั้งแต่อยู่ช่องสามเลยนะครับ ตั้งแต่ปีคศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด แล้วก็ลาจอไปช่วงปีคศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงเดือนกุมภาพันธ์หรือเปล่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็กลับมาอีกครั้งเป็นเป็นต่อขั้นเทพนะครับ แล้วก็กลับมาอีกครั้งก็เป็นเป็นต่อไฮซีซั่นอีกครั้ง แล้วก็ กลับมาอยู่เป็นเป็นต่อ เอ่อเป็นต่อในปัจจุบันนี้เลยนะฮะแล้วก็ ทำภาคแยกถึงสองภาคเลยนะกับเป็นต่ออันเซนเซอร์ไม่ปาร์ตี้ไม่มีวันลืมนะครับแล้วก็อ่าทำมาอีกเป็นต่ออันเซนเซอร์สัมบาเลเพลย์บอยนะครับ อ่ะมาดูอันดับที่สอง อันดับที่สองนะครับก็เป็นละครซิทคอมอีกหนึ่งเรื่องนะครับตอนนั้นยุคนี้ก็ถือว่าเป็นละครที่ดังมากเลยนะฮะก็คือคู่กิ๊กพริกกับเกลือนั่นเองนะครับก็สมัยนั้นน่าจะเป็นปีคศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ จบจบปีอะไรอ่ะผมจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า หลังๆผมก็ไม่ดูเรื่องคู่กิ๊กกับเกลือเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวของบ๊วยนะสาวขี้งกเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นะฮะแล้วก็ต้องไปรักกับหนุ่มคนหนึ่งพระเอกจำอะไรชื่อไม่ได้แต่ว่า พี่อ้วนรังสิตเล่นนะแล้วก็พี่รถเมล์คนึงนิดนะครับขออภัยนะเพราะยังจำอ่าเรื่องย่อบางส่วนไม่ได้นะฮะเรื่องนี้โอเคอยู่ในอันดับอันดับที่สอง ต่อมาอันดับที่สามครับกับซีรีส์เรื่องนี้เลยครับอย่างที่บอกนะฮะอยู่ในรวมกับซีรีส์และก็ซิทคอมด้วยกันนะครับก็คือเรื่องศีลห้าชนะอธรรมนะครับก็เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่อยู่กับททบห้า บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัทบริษัทพอดิทัศน์พอดิพัฒน์นั่นเองนะครับก็อยู่ในวันศุกร์วันเสาร์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับพระเอกของเราก็พี่กันตถาวรแล้วก็ เอ่อเป็นพี่ก้อยรัชวินนะฮะเล่นประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเท่าไหร่อันนี้ก็จำไม่ได้เหมือนกัน จบถ้าผมจำไม่ผิดตอนจบปีห้าแปดนะครับแล้วก็เรื่องราวเรื่องนี้เป็นพระเอกของพี่คือพระเอกชื่อศิลป์เนี่ยแหละครับก็เขามีความสามารถพิเศษคือการเห็นวิญญาณนะครับก็ประมาณนี้นะอ่ะอันดับต่อมา อันดับที่สามนะครับอันนี้อันดับที่สามเลยต้องย้อนกลับไป ประมาณสัก สามสิบปีกันก่อนเลยนะครับก็คือซิทคอมสาวหนุ่มสามมุมนะฮะ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินอ่า <coughs> เอกพจน์ เอกพจน์ทีพีแล้วกันนะอันนี้ก็เรียกอ่าเรียกกันง่ายๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เอ่อเด็กๆตรงนี้อาจจะเกิดไม่ทันเนาะก็เป็นซิทคอมเฉพาะสังคมกับครอบครัวนะครับก็ ปัจจุบันนี้ทางช่องวันได้กลับมานำนำมาทำใหม่แล้วกลับเป็นซิทคอมเรื่องสาวหนุ่มสามมุมคูณสองนะ ไปอันดับที่สี่นะครับก็อันดับที่สี่ก็เป็นเรื่องนี้เลยครับก็ หลายๆคนอาจจะ อืม รู้แล้ววันเสาร์หกโมงเย็นช่องเก้ามาเลยนะถึงน้ำจะเน่าก็เห็นเงาจันทร์นะก็เป็น คำพูดหวานๆน้ำเน่าน้ำเน่าของชัดเจนนะครับกับบางรักซอยเก้านะครับก็เป็นเรื่องราวความรักของแป้งกับชัดเจนนะครับสมัยนั้น คนที่ยุคนั้นอะต้องติดกันงอมแงมเลยผมเป็นคนหนึ่งนะก็ อ่าดูบารักไซเก้ามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะแล้วก็ลาจอไปช่วงปีคศสองพันห้าร้อยห้าสิบเท่าไหร่ห้าสิบสี่หรือเปล่าห้าสิบห้าหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับก็โอเคก็จะ แล้วก็อ่าบารักไซเก้าก็นำกลับมาอีกครั้งในเป็นบารักไซเก้าทับหนึ่งนะก็เป็นลูกก็คือ อ่าลูกลูกของ แม่แป้งกับพ่อชัดเจนนะครับอ่ะมาดูต่อมาต่อมาก็อันนี้ก็ยุบลงไปหน่อยก็เป็นซิทคอมเรื่องบุญดีผีคุ้มอยู่ในปีคศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะฮะตอนนั้นอยู่ช่องเก้าตอนนั้นห้าโมงเย็นนะฮะ ก็ <coughs> เป็นซิทคอมผีเรื่องหนึ่งที่สะท้อนสังคมและก็ธรรมะแง่คิดดีๆกับอาจารย์บุญดีนะครับก็จำได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคอันดับที่เท่าไหร่เนี่ยอันดับเดี๋ยวนะ อันดับที่หกนะครับอันดับที่หกก็เป็น เฮงเฮงเฮงนะฮะก็เป็นซิทคอมเรื่องหนึ่งอันนี้ก็ผมเองก็ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่อันนี้น่าจะเป็นปีคศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าจบปีคศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าก็อยู่รวมๆก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีนะครับก็เป็นครอบครัวชาวจีนที่อยู่ในเยาวราชนะครับเป็นก็พวกขายก๋วยเตี๋ยวแหละนะ ผมก็ไม่ค่อยติดตามซิทคอมเรื่องนี้เท่าไหร่อ่ะดูเรื่องต่อมา เรื่องนี้อันดับที่เจ็ดอันดับที่เจ็ดแล้วนะครับก็เป็น อ่านัดกับนัดอยู่ในช่วงห้าโมงเย็นนะครับก็เป็น สองนัดหล่อก็คือพี่อาร์เดสตาร์และก็บี้เดอะสตาร์ถ้าถามว่าเขาจะงงกันไหมก็คือเรียกกันว่านัดเท่กับนัดหล่อนะครับก็เป็นซิทคอมเรื่องหนึ่งที่ ชาวต่างจังหวัดคนต่างจังหวัดเนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะ ต่อมาก็เป็นซิทคอมอันดับที่แปดนะครับซิทคอมสืบสวนสอบสวนก็เป็นผู้กองเจ้าเสน่ห์ครับตอนนั้นก็ถือว่าบูมมากๆเลยนะครับกับพี่วัดปฏิภาณพี่วัดปฏิภาณเนี่ยเล่นผู้กองเจ้าเสน่ห์ตอนนั้น โอ้โห เรตติ้งกระฉูดมากเลยตอนนั้นนะตอนนั้นก็อยู่ในช่วงประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหรือเปล่าผมจำไม่ได้ตอนนั้นอยู่ช่องสามเนาะ แล้วก็ กลับมาย้ายอยู่ช่องวันนะฮะ จบแบบงงๆอ่ะก็คือ จบแบบไม่สิ้นสุดอ่ะเหมือนจะมีภาคต่อนะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีโอกาสกลับมาไหมนะฮะ อันดับต่อมา เนื้อคู่อยากรู้ว่าใครนะครับอันนี้ น่าจะรวมๆประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดปีเออไม่ถึงสิประมาณสิบสามปีอ่ะนะเพราะว่า บางซีซั่นเขาก็จบไปก็พักไปช่วงหนึ่งสามซีซั่นนะก็มีเนื้อคู่ ประตูถัดไปอันดับอ่าเรื่องแรกเลยนะแล้วก็เรื่องที่สองก็เป็นเนื้อคู่อยากรู้ว่าเอ้ยหรือเปล่าอ๋อเนื้อคู่ประตูถัดไปนะคือตอนแรกนะครับแล้วก็เป็น เนื้อคู่อยากรู้ว่าใครอันนี้ตอนนั้นย้ายช่องห้าแล้วแล้วก็ สุดท้ายท้ายสุดก็เป็น เนื้อคู่ The Final นะครับอยู่ช่อง ช่องอะไรช่องวันหรือว่าช่อง เอ่อ จี ที เอส On Air ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้นะ อันดับต่อมาอันดับที่เท่าไหร่อันนี้ไม่เป็นไรจำไม่ได้นะ อ่ะก็เป็นบ้านนี้มีรักก็เป็นซิทคอม ครอบครัวอารมณ์ดีอีกเรื่องหนึ่งตอนนั้นอยู่หกโมงเย็นกับช่องเก้านะก็ถือว่าเป็นซิทคอมเรื่องหนึ่งที่ คนไทยดูแล้วรู้สึกน้ำตาไหลไปด้วยแล้วก็เขาจะให้แง่คิดกับในครอบครัวนะครับ อ่ะดูครอบครัวเรื่องต่อมาอันนี้ก็ อีกอีกค่ายหนึ่งนะครับก็เป็นซิทคอมอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกเหมือนกันก็เป็น เรื่องวงคำเหลานะครับเรื่องวงคำเหลาเดอะซีรีส์นะนำแสดงโดยพี่หม่ำจกมกแล้วก็พี่ก้องสหรัฐแล้วก็ นางเอกของเรื่องฮีพีทพีทพีทอะไรเนี่ยพีทพัชยาหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำภาคแยกออกมาเป็น เอ่อวงคำเหลา บ้านวงคำเหลาผีเฮี้ยนนะครับ อ่าแล้วก็เรื่องอะไรอีกอะ สุภาพบุรุษสุภาพบุรุษ วงคำเหลา นะครับโอเคประมาณนี้ เรื่องต่อมาอันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับอันนี้ก็อยู่กับเราประมาณแปดปีเต็มๆเลยกับเซนสื่อรักสื่อวิญญาณนะครับก็ นำแสดงโดย ธีรเทพอัศดินณอยุธยาและก็พีทยาเหมือนกันเซนเนี่ยเป็นคนที่มองเห็นวิญญาณนะก็ อันนี้ถือว่าจบก็จบไม่สุดเหมือนกันนะครับก็จบแบบว่างงๆอ่ะนะไม่รู้ให้งงทำไมเหมือนจะมีภาคต่อหรือเปล่าก็ผ่านมา เจ็ดแปด ปีแล้วอะยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาทำใหม่เลยนะครับ โอเคงั้นดูเรื่องต่อมา อ่าหมดแล้วนี่นาโอเคหมดแล้วครับกับซิทคอมทั้งหมดที่ผมคัดมาประมาณสิบสามเรื่องแล้วกัน ก็เอาเป็นว่านะครับใครชอบซิทคอมเรื่องไหนหรือว่าเกิดทันเรื่องไหนบ้างก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ